สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน ข่าวดีสำหรับมือใหม่ สำหรับมือใหม่แล้วนะครับส่วนมากจะเก็บทุกเหรียญเลยนะ เท่าที่สังเกต แต่ ก็เป็นเรื่องดี ใครมีเหรียญหนึ่งบาทแบบพระเศียรเล็กรุ่นเก่า ห้ามพลาดชมเด็ดขาด สำหรับคลิปนี้ กรุณาอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องที่ไหน นะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้คุ้มค่าอย่างแน่นอน รับรอง ไม่พลาดสำหรับผู้ที่เก็บเหรียญไว้เยอะที่บ้านนะครับ จะเป็นปีอะไรก็มีค่าทั้งนั้นนะแต่ถ้าอยู่ในสภาพที่สวยงามนะ มีราคาอย่างแน่นอน แต่สำหรับเหรียญนี้ที่ผมนำเสนอนะครับเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ด้านหน้ากลางเหรียญมีภาพพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า ด้านหลังก็จะเป็นรูปวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ที่เขาเรียกกันว่า วัดพระแก้ว นะครับตามเขาว่ากันนะ เป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชโปรดเกล้าให้สร้างขึ้น กับการสถาปนา กรุงรัตนโกสินทร์พศสองพันสามร้อยยี่สิบห้า ชมเหรียญที่มีราคาแพง สามหมื่น บาท เหรียญทางด้านขวามือนะครับผู้ชม ส่วนเหรียญทางด้านซ้ายมือนะครับแบบทั่วไป จุดสังเกตง่ายๆนะผู้ชมนะครับคำว่าประเทศไทย ด้านซ้ายมือนะผู้ชมดูนะ สังเกตให้ดีนะครับยอยักษ์จะชิดขอบเหรียญ ส่วนเหรียญทางด้านขวามือห่างครับ แล้วก็ปีพศด้วยนะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จะ ชิดหลังเลขหนึ่งไทย ฐานเลขสองห้าผู้ชมเห็นไหม ส่วนเหรียญทางด้านซ้ายมือนะครับจะห่างเห็นไหม นะครับคือจุดที่แตกต่าง แต่ถ้าใครมีเหรียญแบบทางด้านขวามือนะครับ ราคารับซื้ออยู่ที่ สามหมื่น บาท แต่จะต้องสภาพ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านการใช้นะแต่ถ้าผ่านการใช้ผมให้ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ส่วนทางด้านหน้า แบบปกติธรรมดาทั่วไปไม่มีอะไรพิเศษ ตรงกันข้ามด้านหลังนะครับ แปลก เฉพาะด้านหลังดูเฉพาะด้านหลังอย่างเดียวนะผู้ชมนะ อ่าเหรียญพวกนี้ผมโอ้โหเจอ มีคราบสนิมเลยนะผู้ชม โอ้เยอะนะ เก็บไว้เยอะพอดีน้ำท่วมไง เก็บไว้เยอะน้ำท่วมก็เลยเอามาดูเออ มาล้างล้างดูเห็นผู้ชม อันนี้ ว่าจะไม่ล้างนะผู้ชมมัน เห็นมันแปลกก็เลยเอ้ยทำไมข้อความทำไมมันชิดแบบนี้ล่ะแล้ว ส่วนเหรียญอีกด้านหนึ่งเจอยากทำไมห่างแบบนี้อ่ะผมก็เลยเอ้ยเรามา ล้างดูนะผู้ชมนะ ก็เห็นอย่างที่บอก เห็นไหม ฐานเลขสองห้าชิด เลขหนึ่งไทยเลยผู้ชม ผู้ชมลองดูนะครับเผื่อมีนะครับแบบนี้นะ รับซื้อนะครับ ซื้อจริงนะครับ แต่ถ้าผ่านการใช้นะผู้ชมนะ ขึ้นอยู่กับความคมชัดด้วย ผู้ชมคนไหนนะครับที่คอมเมนต์ชอบว่าเออไอ้นี่มั่ว เออมันไม่ซื้อจริงหรอก ขอให้มีนะครับซื้อจริงครับ บางทีผู้ชมบางท่านอาจไปชมช่องอื่นแล้วโดนหลอกเอา ว่า เออ คงจะเหมือนเหมือนกันมันไม่อย่าเหมาหมดแบบนั้นนะ ขอให้มีนะครับถ้ามีนะครับนัดเจอได้ ซื้อจริงจ่ายจริงนะครับไม่จำเป็นต้องมีร้าน ที่แน่ๆ คุณมีเราจ่าย แค่นั้นเป็นพอ ตามนี้นะครับ วันนี้ก็สมควรแก่เวลาของผู้ชมแล้วนะครับ ไว้พบกันในวิดีโอหน้าในครั้งต่อไป อย่าลืมกดติดตามช่องนั้นด้วยนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ ฝากทิ้งท้ายขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงโดยทั่วหน้า มีเงินมีทองใช้ตลอดทั้งปี วันนี้ขอลาผู้ชมทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ